DAKO MOTOR รถไฟฟ้าจะพามาดูวิธีการตรวจซ่อมกล่อง controller ตัวควบคุมการหมุนของมอเตอร์ จะมีวิธีการตรวจซ่อมอาการเสียจะเป็นอย่างไรเชิญชมครับ
สวัสดีครับ นี่เป็นบรรยากาศการซ่อม ตัวกล่อง controller ของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ยี่ห้อ DAKO ที่ส่งไปให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ มันระเบิดนะครับ ก็คือ MOSFET กล่องพังมันระเบิดลูกค้าก็ส่งมาซ่อมนะครับ ส่งกล่อง controller มาซ่อมเป็น controller มาของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ EM 150 ก็คืออาการ มันดับกลางทางนะครับ ดับกลางอากาศ เพราะว่าไฟมันช็อตที่ MOSFET เราแกะตัวEM Bottle 150 นะครับ มาแล้วก็จะพบว่าบริเวณของตัว MOSFET ทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมด 24 MOSFET จะเห็นว่ามันมีตัวสีดำเป็นรอยไหม้อยู่ แสดงว่าบริเวณ MOSFET ตรงนี้ แล้วก็ MOSFET บริเวณฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายของขวาไหม้เดี๋ยวเราจะซ่อมให้ลูกค้านะครับเนี่ยเราแกะบอร์ดมาแล้ว เราก็วัดตัวเราจะเปลี่ยน MOSFET นะครับ ตัวนี้ เราจะเปลี่ยน MOSFET ตัวนี้ให้กับลูกค้านะครับ ไปแทนตัวเก่าเพื่อจะซ่อม เป็นงานซ่อม DIY นะครับ เราอันดับแรกให้เราทำการเช็คก่อน ในเรื่องขา drain ขา gate ขาซอสนะครับ บริเวณตรงนี้จะเห็นออสซิลโลสโคป ขึ้นนะครับ ตัวนี้ ถ้าขึ้นเป็นแนวเส้นตรง แสดงว่ามันเสีย นะครับ ถ้า MOSFET ขา drain ขา gate ถ้าขึ้นเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เป็นรูปลักษณะอย่างนี้แสดงว่าไม่เสีย นี่คืออาการ MOSFET ดี แต่ว่ามันมีอาการช็อตไหม้อยู่บริเวณตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาแสดงว่า MOSFET มันเสียแล้วผมจะเช็คตัวที่ MOSFET เสีย นะครับ ขา drain ขา gate ขาซอส นี่เสียอาการแบบนี้เสียนะครับ ที่ออสซิลโลสโคปหรือถ้าเราจะเช็คจากตัวมัลติมิเตอร์ก็ได้ตั้งย่านไปที่ โอห์มนะครับ ตั้งย่านไปที่โอห์ม เราก็ทำการช็อตขั้วนะครับ ตรงนี้ นะครับ จะต้องไม่ขึ้น จะต้องขึ้น เนี่ยตัวนี้ดี เนี่ย ตัวนี้ดี แต่ตัวนี้ไม่ดี ตัวนี้เสียแล้วนะครับ เนี่ย เอานะครับ โอเค เราจะทำการซ่อมให้ลูกค้านะครับ ขอบคุณครับทำการเปิดเครื่องนะครับ ทำการเปิดเครื่องปรับอุณหภูมิของ hot air จะใช้ hot air ในการยกชิป ยกตัว MOSFET ออกจากบอร์ด ใช้ hot air ยก MOSFET ออกจากบอร์ด บริเวณที่ช็อตเราจะตรงนี้เป็นบริเวณรอยไหม้เห็นไหมรอยไหม้เราจะทำการช็อต ทำการเอาออกก่อน จิ้มฟัก ทาบริเวณตรงนี้ จิ้มฟักให้ฟักละลาย เอา MOSFET ตัวที่ดีนะครับ มางอขาให้แหนบงอขา งอ ขาเดินขาเกตขาซอสนะครับเราจะงอ เพื่อจะใส่เข้าไปเป็นรูปโค้งละ โอเค ใส่เข้าไปแทนตำแหน่งตัวเดิม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ หลอมละลาย ออก ขาออกให้ความร้อนถึงนะครับ จิ้มปลั๊ก ให้ความร้อนถึง แล้วเราก็ ดึงมันออก หลังจากที่ซ่อมกล่อง controller เปลี่ยนตัว MOSFET เรียบร้อยนะครับเนื่องจาก MOSFET ระเบิดเราก็ทำการจูนให้ลูกค้า ครับ ใส่สายจูนเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับ เปิดโปรแกรมจูนขึ้นมา เรียบร้อย โปรแกรมจูนมาแล้วเซตไปที่คอม 4เป็น รอสักครู่โปรแกรมจูนจะขึ้นมานะครับ โวลต์ที่ 80 โวลต์ เราบิด คันเร่ง เข้าเกียร์ 1ก่อน บิดคันเร่ง นะครับที่เกียร์ 1เราได้ที่500รอบนะครับ ที่เกียร์ 1เราเซตไปที่500กว่ารอบ ที่เกียร์ 2นะครับเราเซตไปที่เท่าไหร่800กว่ารอบที่เกียร์ 3ที่เกียร์ 3นะครับ 1,000 กว่ารอบ เอาแค่1,000 กว่ารอบครับหน้าจอเรือนไมล์ก็150แล้วครับ ยังล้อลอยนะครับยังไม่ลงถนน แต่ถ้าลงถนนแล้วก็ประมาณ120 GPS บวกนะครับ เราก็จูน
หลังการปรับจูนความเร็วรอบของมอเตอร์ เพื่อให้รถมีกำลังแรงขึ้น อัตราเร่งที่ดี ได้ค่ามาตรฐาน ทีมงานช่างก็จะประกอบชิ้นส่วนแฟริงส่วนประกอบของรถกลับเข้าไปในตำแหน่งเดิม พร้อมทดลองขับลงบนถนน ตั้งค่าการทดสอบความเร็วรอบ ได้ความเร็ว speed 130 GPS ต่อชั่วโมง ส่งมอบให้กับลูกค้าต่อไป สวัสดีครับ